สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นสวนผลไม้เป็นสวนทุเรียนนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่ดินสวนผลไม้สวนทุเรียนแปลงนี้เนื้อที่สี่ไร่นะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางหน้ากว้าง สามสิบ กว่าเมตรนะครับ ส่วนด้านข้างความยาวลึกร้อยกว่าเมตรนะครับ ส่วนด้านหลังที่ดินแปลงนี้ติดเนินเขาสโลป มีบ้านหนึ่งหลัง และแท้งน้ำขนาดใหญ่หนึ่งแท้งนะครับ ยังได้ขุดเจาะน้ำบาดาลไว้อีกหนึ่งบ่อ ไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้นะครับ แท้งน้ำขนาดใหญ่ไว้รองรับน้ำที่ปั่นขึ้นมาจากบ่อบาดาล ไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้นะครับ ในที่ดินได้ติดระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ไว้เต็มพื้นที่แล้วนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับ เมื่อปีที่แล้ว พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายได้จากการขายทุเรียน เจ็ดแสน บาทนะครับ รายได้เยอะมากๆเลยนะครับ ในการขายผลไม้ทุเรียนนี้ ต้นทุเรียนได้ปลูกไว้เต็มพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยสิบ ต้นนะครับ ซึ่งให้ผลผลิตทุกต้นแล้วนะครับ สวนผลไม้แปลงนี้อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับ อยู่ใกล้น้ำตกกกอีดกเพียง หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ และยังอยู่ใกล้น้ำตกเจ็ดคด น้ำตกกระอาง สะพานไทยลาว และวัดวาอาราม ที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่งด้วยนะครับ วัดป่าสว่างบุญมีพระนอนองค์ขนาดใหญ่ไว้ให้สักการะบูชากราบไหว้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสิริมงคลกับชีวิต และยังมีพระเจดีย์ห้าร้อยยอดที่สวยงามอีกด้วยนะครับ ยังมีปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมาพญานาคราช ไว้ให้เราสักการะบูชากราบไหว้ขอโชคลาภอีกด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้จะวิ่งเข้าไปในแหล่งท่องเที่ยวน้ำตกกกอีดก จะมีรีสอร์ทลานกางเต็นท์ไว้รองรับนักท่องเที่ยวพักผ่อนค้างคืนอีกมากมายเลยนะครับ ท่านใดที่ต้องการบ้านสวน สวนทุเรียน วิวเขาล้อมรอบ อากาศเย็นสบาย ต้องแปลงนี้เลยนะครับ ท่านสามารถทำกำไรจากสวนผลไม้ สวนทุเรียนแปลงนี้ได้อย่างมากมายนะครับ ท่านเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมสวนผลไม้และซื้อราชินีแห่งผลไม้จากท่านได้มากมายเลยนะครับ การเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง อยู่ใกล้อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เพียง ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ และยังอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครอีกด้วยนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียงชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับ และถ้าหากท่านเดินทางมาจากอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง ยี่สิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มาถึงที่ดินแปลงนี้เพียง สามสิบ กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินทำเลทองอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ในแหล่งท่องเที่ยว ลานกางเต็นท์ รีสอร์ท อีกมากมายเลยนะครับ เป็นโอกาสทองของท่านที่ต้องการสวนผลไม้ สวนทุเรียน ในตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าจังหวัดสระบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเองนะครับ ที่มีอากาศดี อากาศเย็นสบาย ที่หลายๆท่านต้องการที่ดินในแถบนี้นะครับ ท่านใดที่เป็นเจ้าของสวนผลไม้สวนทุเรียนแปลงนี้ท่านได้กำไรแล้วนะครับ กำไรจากการขายทุเรียน กำไรจากอากาศที่ดี อากาศที่เย็นสบาย อยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับ จะทำให้ท่านได้สูดอากาศอันบริสุทธิ์ ทำให้ปอดของท่านแข็งแรง สุขภาพของท่านก็แข็งแรงตามไปด้วยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ระบบสาธารณูปโภคครบครันนะครับ น้ำประปาไฟฟ้าของส่วนภูมิภาค และยังได้ขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลไว้อีกหนึ่งบ่อ ได้ติดระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ เพียงแค่ท่านเปิดน้ำ ระบบสปริงเกอร์ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ และยังมีการเก็บขยะมูลฝอย สัปดาห์ละหนึ่งครั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลชะอมอีกด้วยนะครับ มีบ้านอีกหนึ่งหลังพร้อมห้องเก็บอุปกรณ์การเกษตรอีกด้วยนะครับ ทุเรียนแต่ละต้นให้ผลผลิตอย่างมากเลยนะครับ เต็มต้นเลย ท่านที่ชอบราชินีผลไม้ต้องสวนผลไม้สวนนี้เลยนะครับ บรรยากาศภูเขาล้อมรอบ อากาศดี เย็นสบาย สดชื่นเลยนะครับ ที่ดินในตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกไม้ผลนะครับ อากาศเย็นสบายทำให้ไม้ผลที่ปลูกเติบโตและให้ผลผลิตอย่างดีด้วยนะครับ พื้นที่ด้านหลังเป็นเนินเขาสโลป เหมาะสำหรับทำบ้านพัก ทำรีสอร์ท มองเห็นวิวเขาสวยงามนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ